สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเดอโบว่าจะอยู่นอกประเทศในประเทศเนาะคะ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวรักต่างไว้นะคะมือนีกะวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะทุกคนวันที่ยีสิบเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้บรรยากาศหนาวเย็นแล้วก็มีลมพ้อมลมแห้งแหงพี่น้องลมแหงค่ะมือนี้ เป็นฝ่าบดบดเน่เนาะ,ะฝ่าบดบดเนยมืออื่นวันที่ยนะี่สิบแปดเนาะวันที่ยี่สิบแปดคือมืออื่นเขาจะมีงานบ่ิเวนมีงานดอกเขาจะมาเหตุพิธีหีบของประเณี่ของเขาเนะาะศาสนาของเขาเนาะคือมิ้นตาเป็นาศาสนาเสื้อสายจีนเสื้ออาศาสนาผีเนะาะใช้คำว่าผีเนาะ ศาส,สนาเสื้อสายจีนเนาะมีหลายๆคอมเมนต์ที่อ่านเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเออมิ้นตาคือค้นจีนว่าศัตเดเป็นค้นเสื้อสายจีนบอเนาะเออมินตากะเป็นคนเสื้อสายจีนเนาะ <c oughs> เขากะมือมือก้อนๆนะเขากะไปเอามูมาหอดแล้วที่มิ้นตาไปทายอยู่อันสวนอยู่สวนอ่า แม,แม่สาวมุาคือ,อสาวที่ค้นไปไทายละครกับอ,อาจารย์สายันะนะเนาะซื้อว่าน้ำหวานท่นเนาะพี่น้องอ่านี่ก็คือบ้านเม่ของเพื่อนยูนี่เนาะแต่ส่วนแม่เพื่อนก็ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่สวนอยู่หน้าเนาะท่างกับไปทางยากยากพี่น้องอทางยากคัก ถ้ามีคนจับกล่องทายให้มินตาโอ้คักเลยโอเคเลยแหละพอดีมินตากลับไปกับเอ้ยไพ่เนาะเอยไพ่สองคนขี่รถน้ำกันแล้วก็มีอ่าพี่ผู้ท้ายันเขากองธนาก็คือน้องน้องท้ายเนาะน้องท้ายเป็นน้องท้ายซ้สาวมุกน้องแต่งวานทันละออขออนุญ,ญาตเบาซื้อของเพื่อนเนาะ เป็นน้องไส้เป็นแบบอันพี่น้องห่างๆกันยังสินะอืเพราะว่าแม่ของเพิ่นมินตาก็เอินว่าป้าป้าลุงเนาะพอกะเอินว่าลุงเนาะบ้านกิดติดกันนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอืส่วนมูกายุในขอหมูนี่เอามาไววนี่เนาะเดี๋ยวมิ่ตาสิ้ค้าพี่น้องเขาไปเบิงนะ่งเนาะยังบบท่านได้เกลือมันเถื่อมืออืนนะ่นเนาะแต่มืออื่นนี่ล่ละ มูตัวนี้สามล้านกีบเนาะพี่น้องก็คือประมาณอืมสี่สี่พันกว่าบ่สามล้านเพิ่นมาเนาะสี่พันหกมูตัวนี้สี่พันหกเป็นเงืนเงื่อนกีบกับสามล้านกีบเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องว่าราคาเหมาะสมบ่หรือว่าแนวด <c oughs> ประมาณนี้แหละเป็นมูแม่เนาะมูแม่ เ็นมูแม่เบิงลมแห้งแห้งพี่นอ้องตอนนี้อนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะเมื่อกี้มูฮั่นก็คือตกอย่สี่พันเจ็ดเนาะสี 4, ่พันเจ็ดเงินไทยเนาะแล้วก็เป็นเงินล่าก็คือสามล้านกีบเนาะคะ่ะบาดนดี้มินตากาซิมาอันเอาฟื้นไปดังไฟหนึ่งเขาเนาะคะ่ะ เมื่อกี้กับว่าเมื่อกี้ซิมาท้ายนั่นแหละแล้วก็คือปัญสัมดิธโธมาเนาะก็เลยรับสายบันนี้ซิมาหนึ่งเขาเนาะมือว่านี่กับไปเยี่ยมยามย่าแล้วก็ขี่รถมาหอดบ้านใขรเนี่ยมาหอดบ้านแล้วก็ยางรถหัวอู้ย่อมย่อมพี่น้องย่อมถนนอิลีมือว่านี่ไปนั่งคุยกับย่าหันกับโบโบโบคอยโบโบได้ทายหรอว่าโบได้โบโบคอยได้ทายหรอโบได้ทายจริงสินะเนาะ ทายไ้หน่อยเดียวที่เพื่อนคั่วกําลังซีเหดอยู่แต่งอยู่แตงกินเนาะเอี่ยยกา่กัเว้าภาษาเล่ากะบ่บ่ค่อยคล้องปันใดเนาะแล้วก็เลยเพื่อนกะอาจจะเคิร์นก้องเนี่แล้วก็เล่ทายไปหน่อยเดียวฮะ,หะ,หนนะแหละ,ลจจะ,ละลท,หที่อามินตาไปอันเฝ้ายายที่ปีกายฮะนะเพื่อนพาตัดอันมากเคยลังฮะนเนาะยูหุ่งหมอมโหโ่น่ะอืม พอดีไปโดนแล้วโบไดไปหาเพิินเนาะพอดีมือว่านี้มีโอกาสก็เลยไปหาเพิินเออไปเล่นน้ำยายก่อนหน้าเล่นน้ำยายก่อนสันอ๋อถูกตอนตอนคาไปฮั่นห่บได้บไดทายดอกมันกะบึงตอนคาก้าวบินถาทายแนละปู้ทางเนาะบ่เมนเรื่องง่ายเลยพี่น้องหนักแฮงบบอยากเอาถึงเลย บ่อยากว่าถึงด้วยการเบิ้งแต้อันนิตาท้ายอันเป็นมีคอมเมน่นึงเนาะเพิ่น่าอันสังกซีฮนะน่ะเออพวกแม่สังกซีลังค่าเนะาะลังค่าบ้านมีแต่ขี่ฟุนพี่นอ้องโอ้ขนาดมือว่านั่ง,น,งนั่งยืหันเล่นยืนหันข้าวเดียวหนึง่งออ้บ่ได้แล้วบ่ไหวแล้วก็เลยเอา่ากินเขาแล้วแล้วก็มิตาก็กลับมามันเหมือนอา่าหายใจบ่อิ่มขี่ฟุนเขาหู้ดังเบิดนะเนาะ กี่ฟุนเขาหู้ดังเบิดแล้วก็มีคอมเมนตหนึ่งพ่นว่าอ้ยคนอันที่อ่าบอเป็นปอดวัดระบอเป็นปอดตายบัดระบอสันเถืเรื่องมี้วัดหาวาเลยถ้าผู้ใดยังบ่ท่านชินเนาะมาตอนที่มิ่งตามามือแรกๆอันนั้ยังบ่ท่านลึงพอดีมือมาั่นกะบ่มีอันแม็ดใส่ลืมลืมซื้อแม็ดเอ ลืมสื่อแม็ดป้าถอดดมขีฟุนกินขีฟุนเขาหูดังเหมือนป้าถมาหอดบานปวดหัวมาเลยปวดหัวแห้งไปน่ะน่ะลูกลูกสาวกัว่าเอ้ยปวดหัวเมาเม,า,มาหัวเป็นแบบหัวมึนๆเลยนะ่ะยังสิน่ะแล้วก็ยู่อันตั้งแต่อันปากลไขึ้นมาเนี่ยมันก็มีมองดีแล้แล้วก็มองบอัอนั่นแดเนาะคือ ี่มนตาทายมาสซเบิงก็แหละดีก็มี่มองบดีก็มี่แต่ว่าช่วงนี้ข้าเจ้าก็เริ่มเริ่มอมได้แล้วมองใดที่มั่นอ่านโหดๆเพิ่นกับสมเนาะสมแซมเนาะแล้วก็มองใดที่พ่อไปใดมาไดแล้วก็เพิ่นกปบ่อยก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอากอยู่กับมั่นให้ได ยูจนหอนซูมือนี่แล้วเท่ากับยูมันกับชินแล้วแหละเนาะอ่ะวันนี้การซีมาเฮ็ดกับเขาเนาะพี่น้องยูคนเดียวมอนีนะคนเดียวโดดเดียวเลยมอนีอ่ามีห้านยูห้านสองคนร้านไปโรงเรียนแล้วหลานไปโรงเรียนแล้วห้านหน่อยว่ากินข้าวกับทอดไข่อาเดอร์ว่าสันเดียเป็นว่าโบก,กินไปซื้อ ยูรโรงเรียนก่อนมาสันเนีย่ยไปกินยูรโรงเรียนห่ละัน,นี่เป็นกาเหตุกับเขาขายยูยูรโรงเรียนเนาะนะอันนี้ก็ซิมาหนึ่งเขาวไว้ตาก,กโรโบนว่าซีเอเบ่มีหยางเฮ็ดกินเถอดดอกรถยางเกาหัวหนึ่งเขาวไว้กาคงซีได้กินไข่นี่แหละ <c oughs> เป็นวัดวันนี้กินไข่ไปก่อนมีไข่เนาะนกินเขาแล้วแล้วก็ซีเอารถไปอัน ตาบยางเนาะมือนีกะมือแรกนี่เนาะ,อะนองกับมาหอดึงมาหอดึงแล้วล่ะเนาะกำลังเดินทางมาสั่นลดกระยางหัวบึงรดความสุปกปรกเปืเอือนเบิดมีแต่ขี้ฝุ่นมึงไหมไ <c oughs> ม่ใช่แต่ขี้ฝุ่นบ้านกับะมาณนี่มินตามนอนอยู่นี่แหละโบมีหม่องนอน เมือมือมอดแดเนาะ <c oughs> มินตานอนอยู่นี่ <c oughs> นี่ทีนอนของมินตามาตัวนี้เนี่ยแหละ <c oughs> นอนอยู่นี่ตอนสุดแล้วมากกับนอนอยู่นี่เนาะแ <c oughs> ล้วก็ปูปูพื้นนี่แล้วก็ให้ลูกนอนน้ำมินตาก็นอนแทนเนาะ <c oughs> ห้องนอนมันก็มีอ่าอันนี้ห้องเตีงโม นี่ห้องร้านกับพ่อกับเม่แต่ว่าส่วนลายส่วนลายก็มีแต่ร้านอยู่เนาะร้านเขาโรงเรียนเนาะนี่แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งของเม่เม่เนาะนอนอยู่นี่ส่วนมีตามากอะมีหม่องนอนนอนอยู่นี่ละ่ะนอนฝาประตูเนาะ,อะนอนเฝาประตูอยู่นี่เนี่ยพอดีประตูเขานี่ กาน,นอนอยู่นี่นะมือแรงกับซิมานอนอยู่นี่ล่ละนอนนก็เอามาเมียนเมียน้วก็ยามมือแรงนอนแล้วก็มาใส่หาห่มผ่านยังเนาะบริการมุ่งกังยังเงื่อนกับประมาณนี้แหละนี่เป็นเพื่อนใหม่ได้ได้หลายปีแล้ว <c oughs> ได้อ่อยี่สิบกว่าปีแล้วบ้านหลังนี้นะมันก็ สมควรแล้วเนาะพี่น้องถ้ามีเงินมีค่ํมมีทุนมีห้อนไก่ยอยากเอ็ดไม่เนาะที่ที่จริงก็ว่าซีมาอันนี่แหละคันของนี่พี่น้องหกหกมีแต่เครื่องอาุอันยะ,ะมีรังเบียมีตู้นี่ว่าที่จริงว่าซิมาคันของนี้นอนอยู่นี่เนาะแต่ว่า กะบลูว่าสีเคเนลไใดลองเบิ่งก่อนเนาะอันนี้มันกับหัวมาแล้วก็คือว่าแล้วมันได้หลายปีแห้งคันหองนึงมานอนเยูยวผีเอาสื่อเตียงสื่อ,อยังมาเนาะแต่กะเบิ่งก่อนถ้าพร้อมนี่ก็อยู่คนเดียวโดดๆอยู่เดียวไปก่อนเนะ <c ười> าะกะลลูกกะ ต่้งแต่มือมือว่านเสาฮัล้วลเพราะว่าได้ไปเข้าลงเลี่ยนเนาะที่ก็มีหลายคนที่คอมเมนต์มาว่าเออตาคือบอเอาลูกไปเมืองไทยเลยไปเลี่ยนอยู่พูลแล้วมันมันกะเกินความสามารถเนะเาะเพราะว่าเอียงหน่อยๆเฮาเอาไปเฮ้ากับตงองมีงินหลายๆเนาะแล้วก็ แล้วก็มีคอม,มีมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ทั้งช่องพ่อใหญ่สันติพร้อมเนาะมีคอมเม้นหนึ่งเพิ่นว่าเออส่วนพ่อใหญ่สันติก็มีภาระ,ะของเพิน่นส่วนมิ้นตาก็มีภาระของมิ้นตาเนาะเพิ่นก็คอมเมน้นมาจางังอ่าแนวนี้เนาะสู่หะละเนาะสู้จนหมดเหือ่อหมดแห้งสู้จนหมดลมหายใจพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเฮาเกิดมาเฮาเฮามีสัมหนีเฮาพอใจสัมหนีเนาะ เทากัาบโบอยากเอาเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนที่รวยๆเขามีเงินมีค้ำเนาะแล้วกัส่วนที่คนเ้าคนวาานนา่าให้กันล้วแต่เนาะเฮากาใช้ชีวิตของเฮาเองเฮ่ากับว่าได้ไปขอเขาเพิ่นกินเนาะเอาการพอมีอยู่มีกินอยููเนาะบ่ถึงขนาดนั้นเนาะ ถึงว่าไปคอเขากินเนาะซื้อเขานี่ก็เขาเนียวนี่ซื <sk ill> ออ้อเอาได้ว่าเขาเจ้าห่าเห็ดห่าเห็ดให้เออโบเมนเห็ดให้โบเวนเห็ดให้เห็ดหน้าเนาะเห็ดหน้ากับพ่อได้กินยูเนาะแต่ว่าเขาเนียวห่าโบเห็ดเพราะว่าให้ห,ห <sk ill> <sk ill> น้ามันหน่อย่วนมากกับโบโบค่อยกินเขาเนียวสินะเลาก็เลยเห็ดได้เขาเจ้าเขาเนียวทายากินแล้วก็ห่าก็ซื้อเอาเน,นาะ กิโลละเอ่2ิบาทเนาะเขาเหนียวเนาะยู่บานมินตา2ิบาทเองเนาะมันก็ถือกว่ายูเมืองไทยอยู่เนาะเมืองไทยกะกิโลหนึ่ง30กว่าบาทขึ้นไปเนาะจังคอยได้กินนะแต่อยู่บานมินตานี่2ิบาทต่อโลหนึ่งเนาะเขาเหนียวเนาะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ไดดถามเบิงนะ่งเนาะบ่ไดดเบิง่งบ่ได้สังเกตเบิง่งแต่หูหูแต่ว่าเขาเหนียวเนาะ พราะว่าเขาเขาเจ้าเฮ้ากะมนี่อยู่แล้วเฮ้ากันเลยบอบอคอยสนใจนะบอคอยสนใจก็เลยบอบอได้เบิงเนาะเดี๋ยวมือหนารอบหนาะพี่ตาสีเบิงว่าเออเขาเจ้ามันกิโลเท่าใดเนาะ <c oughs> หวดก็ะวดขาดบนแล้วถือไฟใหม่ถือไฟใหม่กะบ่ใด้สื่อนไหมเนาะ บ่ค่อยบบลำาบค่อยได้กินนะข้าวเหนียวนะอยู่บ้านานะบะนีไปยูเมืองไทยไปยูนามันเป็นยี่สัมฤิดบันีเพิ่นกินข้าวเหนียวเนาะกินข้าวเหนียวห่อก็เลยอ่าติดข้าวเหนียวบันีติดข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวบะนี <c oughs> ก็เลยซื้อมาสองกิโลสองกิโลสามสิบพันเนาะห้าสิบบาท หาสิบาทกิโลละยี่สิบห้าบาทเองเนาะเพราะว่าเลรเงินมันเก่าึืนๆลงๆเนาะึืนๆลงๆเ,เหรีเงินก็ได้ <c oughs> อันหนึ่งเขาก็ซี่ได้กินทอดไข่เนี่แหละไข่าดาวไข่เจียวนี่แหละกันบพสั่นก็ไปเก็บมักทั่วอยู่ทั้งอันลังบ้านทันมาพัดเน,ะนเาเลละกินข้าวอิ่มแล้วแล้วกาซี่อ่า ไปตามยางเปลี่ยนยางกี <c oughs> ่ฟุนหลายบ่อยากออกไปใส่ตั้งแต่พาลูกมากอายุแต่เฮื่อนนี่แหละบ่ได้ออกไปใส่แล้วก็ซสื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่ลูกกินลูกอยากกินยังก็ซื้อให้ลูกกินเนาะเต็มที่เลยเมือนั้นเสื้อสิน้นอ่าสิ้นดาดเนาะมาเห็ดสู่ลูกกินยังกินยังบ่ท่านครบเธอดอกยังว่าสิพ้าลูกไปกินอ่า อาหารทางนอกเน่เนาะเป็นร้านเป็นทอดเอ็นทอดอีกอยังต่างๆนะั่แหละเนาะล้านอาหารเม่ได้พาล,ลูกไปสั่าก็เลยลูกเมื่อกนะ่อนเนาะมันกะโอกาสมันหน่อยพดมันเป็นโอกาสหน่อยหรอกเพิ่นทางพอเพิ่นนั่แหละบังคับให้ลูกเมื่อที่จริงลูกกับ่บยากเมื่ออืมลูกยังอยากอยู่นําเมยอยู่ ปันหเมื่อถือบังคับมานี่ลูกกะกดดันมานี่เนาะตามความรู้สึกลูก,ลกหูหูแล้วแหละที่ว่ามันเป็นมากแนวใดเนาะความรู้สึกของลูกเนาะ <c oughs> แต่พิ้นตากะโบคอเบาเนาะเอากะมองออกแล้วล่ะเนาะ <c oughs> เขาก็มาใสา่นี่ เอา้หาหักซำมาไซนี่เนาะมันบ่มีติบเขา่าเลยมาไซนี่ก่อนวันนี้ฮาซิมาซ้อยอันนี้ซอยมักทัวซิมาอ่าพันมักทัวเนาะจะมาพันมักทัวนะคะกินมักทัวไปก่อนเนาะหากินแบบนี้โดน,โดนโดนบ่มีแนวแซบกินมันกาเดี๋ยวมันกาล่งเองขี้พโพกับล่งล่ะ <laughs> น้ำหนักกันสิลุ่นลงเนาะพี่น้องช <c oughs> <c oughs> ิมาอันล่างแล้วก็ฟานเนาะซิมาซอยหมักทัวซอยหมักทัวกับซิมาพัดเนาะหนึ่งเข่าแล้วแหละซอยหมักทัวก็นเนาะพี่น้องทัวบานเฮาเนี่แหละหมักทัวบานเฮาหมักทัวเฮาปลูกเ,เองเนาะหมักทัวบานเฮาวัสม แล้วก็มีหมักหูดพร้อมนี่หมักหูดพร้อมเนาะมีก็หมักทูบช้อแล้วก็มาพัดโอ้ยมีดกับมะเขนะือเนาะอ่ามีคอมเมนต์ว่าอ่าสามินตาเฝ้ากลับมาหาพ่อยสัมฤทธิ์เดอ้อว่าซันเป็นเพิ่นคิดเพิ่นเหงาเพิ่นคิดฮอดว่าซันะ <laughs> จนงตาก,ก็บ,บอกว่าตอบว่าคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเสร็จธุระก็สีกลับไปเนาะก็ได้โทรหากันดูอยู่ดอกเนาะคุยกันอยู่ถึงว่าจะบ่ได้อยู่น้ำกันเนาะมือนี้เก็บเอาน,น้อย อ่อนๆถ้ามันแกแล้วเขาเขามาพัดมันกับบบเส็บอาจจะซอยเง้วเนากินง่ายๆอยู่ยง่ายแบบบ้านๆเนะาะแต่อากินแบบนี้นะมินตากะคงสิลุดหุนใดอยู่ดอกบอได้กินแนวอันตามใจเข้าแนาวแสเบเนาะแต่กี่มิตาการน้ำหนักค่ะ หาสิบกว่าโลหาสิบแปดหาสิบเก้าโลเนาะบาทนี่ปอยูนำอ่า oh. ปันนีสำริดะเนาะนี่เมืองไทยได้เจ็ดสิบโลตอนนี้เจ็ดสิบโลตอนนี้เจ็ดสิบโลได้ไี่้อนน้ำหนักหลายแห้งเวลาห่อนัง <c oughs> อขออนุญาตไอละวบิด ขี่ฟุ้นเขาผู้ดังไลายนะตอนอยู่บ้านเนาะกะห้าสิบแปดห้าสิบเก้าบานีล่างจากไปยู่ขุนเนาะอ่ากะน้ำหนักขึืนเริ่มขึืนเริ่มขึ้นแล้วได้บนี้กินตามใจนแนวใดแซบซื้อกินเนาะบะนนีน้ำหนักขืนมันบานีโล่งยากแล้วได้บนีีเมยคนคนที่บ่เคยอ้วนเนาะบ่เคยอ้วน้วมาอ้วน้ะมันเมยเวลาเฮ้านังนะ ขาเขานังขาเขานังเจอซีอยู่เลยเนาะพี่น้องมันขัดทองทองเขามันใหญ่โพดเนาะทองมันใหญ่กระเลยได้ทากินเขาเน่ะต้องหาเก้าอี้มานัง่งถ้าบนนั่งกะกินเข่าเาแล้วเนี่ย <c oughs> กินเข่าเาแล้วถ้าบนนั่งกะกินเข่าเาแล้วกินเข่าเป่อิม่มเพราะว่าเข้าคนอ้วนเนาะบัดนี้ มันกะอยู่ยากที่อันเห็นเขาคนอุนอวนท่านนะเขากะคงอยู่ยากอยู่ดอกเบิงหท่นะคนอุนอ้วนกินกับข้าวเหนียวคนเดียวโดดเดียวเลยมันนี่แต่แล้วธุระแล้วเบียกเบิดแล้วกะคงจะกลับไปเนาะ ก็เกินวันที่หาเนาะซิรอเอาอันบัตรของลูกแน่เนาะบัตร e t m เนาะันนี้กับวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วการลังจุดจีนมื่อวันที่ยี่สิเก้านาะจุดจีนเนาะก็ไปกับวันที่วันที่สเนาะวันที่สามไปเอาบัตรเนาะกั่วันที่สี่ ถ้าผมมีหยังผิดพลาดเนาะถ้าผมมีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะก็คงไปวันที่สี่ละถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงกับคงบด้ไปเถื่อเนาะรอเบิ่งเนาะรอดูก่อนรอคำตอบน้องแตงโมมือนีก่อนเนาะว่ามันเป็นจังไ๋ เนาะถ้ามันอน,นั่นกะมีการเปลี่ยนแปลงกับว่าได้ไปเทือ่เนาะลำบนี้เขาก็สิมาพัดแล้ด้ได้บานี้ซ้อยแล้วแล้วแล้วก็มีมีสองยางมีหมักหูดหมักหูดพร้อมหมักหูดแล้วก็บหมักทวนะมาพัดน์บนีสิมาพัด มาใช้น้ำมันซื้อเรอว่ามีอย่างใส่น้ำมันหอยกับเบิดเะใส่เกลือเป็นนอะเป็นนัวคีอเก่าเนาะมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเดอค่ะข้าวเหนียวทอดไข่ดาวนากรพ้อมมักเจวมักพริกอ่ะมักพริกซื้อๆเนาะอันมักทั่วเนาะมากินข้าวน้ำกันเดอพี่น้องกินเก่ากินข้าวคนเดียวมือเนี้ย กินข้าวคนเดียวมีไขด่ดาวอังกอร์ฮันมักทัวเนาะ ใจจะฮอดปีใหทุ่จีแล้วอีกสองมือเนาะอีกสองมือก็ฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวมืออื่นมินตาสิทในการเห็นหิดคล้องประเภทนี้เนาะมันมีสองแบบ อาสุพเป็น้องเบ่งแสบดิเมื่อนั้นผัดราอันมันมันแข็งแล้วมันบอแแ่บออไม่ไล้พม่สาเอาออ,ออมวยเอินออมมาผัด ทั้งสำหรับคลิปนีก็คงเอาไว้ซ้ำนีก็นเนาะถ้าแนวใดที่มิ้นตาเว้าพิดเว้าบ่ถึกหูถึกตาก็ขอโทษขออภัยเนาะอืมมื้อนี้กินเข้ากันยังกินต่ออยู่เนาะเพราะว่าคลิปมันจะนยนวแงแเดล้ะก็เวลาเฮาอัพโหลดมันอ่าสัญญาณเน็ดมันซ่าเนาะพี่น้องอคลิปนี้ก็คงไว้ซ้ำนีเจอกันคลิปหนาพอกินคลิปไม ฝากกดไลคก์กดแชร์กดติดตามฮนีเดอร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สามิตาเนาะอ่ะมือนีก็คงล่าไปก่อนสบายดี